โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อโฟครับผมนามปากกา unframe ครับ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเอาภาพมาแสดงคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
เป็นชื่อผลงานชื่อ Trace Also ครับผม เป็นเหมือนร่องรอยการเดินทางของชีวิต ซึ่งตัวละครข้างในเนี่ยที่เห็นอยู่ก็จะเป็น Devil
อืม
เป็นเหมือนผู้ที่คอยบันทึกแล้วก็เก็บเกี่ยวความทรงจำต่างๆของมนุษย์ที่เห็นรอบๆข้างอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็น
ครับผม
ดวงวิญญาณที่ เล่าถึงความ รักความสุขความเศร้าความฝันหรือการเติบโตของมนุษย์ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ตัวนี้เทคนิคอะไรครับ
อะคริลิกครับผมแต่ว่าอันนี้งานเหมือนผมเอาดินญี่ปุ่นมาแบบเพิ่มให้มันนูนขึ้นด้วย
โอ้ ที่มันเป็นนูนๆเนาะเป็น texture นูนๆอันนี้เป็นดินญี่ปุ่นปั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยทาสีทับอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
อ๋อก็คือหลักๆก็คือเป็นอะคริลิกนะไอตัวน้องนี่ก็เป็น devil
ใช่ครับ
ตัวที่เก็บวิญญาณ
ใช่
ประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ทำไมเลือก สีแดงอ่ะ เพราะว่าทำให้น่ากลัวเลย
เออด้วย iconic ของตัว Devil หรือว่า ถ้าเป็นทางไทยก็จะเป็นยมทูตอะไรเงี้ยใช่ไหมครับก็เลยเอากิมมิคตรงเนี้ยมาใส่ในตัว
อืม
character ซึ่ง character จริงๆก็เป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่ตัวสีแดงก็จะเป็นตัวสีปกติของผมอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่ว่างานนี้ทำให้มันน่ากลัวก็เลยเป็นโทนสีแดงเนาะ
ใช่
แล้วเขาหมวกเขาก็มีนูนๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
หมวกใช่ไหมครับอันนี้เป็น
ใช่ครับ
หมวกสวยก็พอมันมีนูนๆมันก็มีมิติมากขึ้นมี texture ที่มากขึ้นตัวที่เขาถืออันนี้เป็นอุปกรณ์เครื่องมือทำมาหากินเขา
ใช่ ใช่ครับ
เป็นอาวุธประจำกายเป็น คล้ายๆสามง่ามแต่ไม่ใช่
ใช่ใช่ครับประมาณนั้น
ส่วนไอ้สีขาวที่เส้นที่ออกมานั้น
เออ
เป็นประกาย
เป็นเหมือนจริงๆก็เหมือน inspiration มาจากมันมีตอนนั้นมันมีซีรีส์ที่เป็นเหมือนแบบเส้นชีวิตหรือเส
อ๋ออ๋อโอเค้โอเค
นบนหัวแต่ว่าอันเนี้ยเรามาแทน
อ่า
ให้มันเป็นเส้นชีวิตที่ตัว Devil เนี่ยเก็บมาได้
อ่าแล้วอันนี้เป็นอะไรครับซ้ายมือ
ตัวหัวแดงๆป่ะครับ
อ่าหัวแดงๆก่อน
อันนี้ก็เปรียบเหมือนดวงวิญญาณที่พูดถึงความฝัน
ที่เก็บหน่อความฝัน
ใช่ครับผม
แล้วก็ไอ้ถัดมาลงมามี
เป็นเหมือน ต้นอ่อนที่เหมือนกำลังจะเจริญเติบโตก็เป็นเหมือนการ เติบโตของมนุษย์
อ๋อใช่น้องเดวิลก็หน้าตาน่ารักนะจมูกนิดปากหน่อยอันนี้เป็น character ที่เราสร้างขึ้นมาเฉพาะตัวไหม
ใช่ครับ
เราก็ใช้น้องเดวิลนี้ในงานหลายๆงาน
เป็น อาจจะไม่ใช่ Devil ครับอาจจะเป็นตัวผมเลยแล้วก็เหมือนเป็นตัวแทนของผมจริงๆน้องชื่อ
อ๋อ อ๋อ
Mr. Brave ที่แปลว่ากล้าหาญ
ไม่จำเป็น อ๋อ
ใช่เป็นเหมือนตัวแทนของเรา
จะลักษณะเป็นยังไงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยไหม
ใช่ครับผม
อ๋อแล้วก็เป็น character ประจำตัวแล้วปกติศิลปินสร้างสรรค์งานแนวไหนอะถ้าไม่ใช่งานนิทรรศการครั้งนี้สร้าง
ใช่ ก็จะเป็น
เอามิสเตอร์เบฟตัวนั้นมา
ใช่ครับผมอยู่ในเรื่องราวเราก็พยายามเอาเรื่องราวในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมาบวกเข้ากับ concept ที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็จะอยากสร้างสรรค์ให้มันดูแฟนตาซีมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเอาน้องอ่ะเข้าไปอยู่ในโลกที่เราจินตนาการไว้
อืมอ๋อก็คือสร้างโลกขึ้นมา
ใช่ ใช่
สร้าง setting ขึ้นมาแล้วก็ให้น้องทำนู่นทำนี่ใช่ไหมแล้วงาน
ใช่ครับ
ปกติจะเป็นสีสันสดใสอย่างนี้ตลอด
ใช่ครับผมชอบใช้สีสดๆ
สีสดๆเลยใช่ไหมเพราะว่าอันนี้แดงแบบสดแล้วก็ดูสวยครับแดงดำแล้วก็ดูให้มันน่ากลัวแต่ว่าหน้าตาเขาน่ารักมากเลย
แบบ ใช่
ตาเขามีเอกลักษณ์ถ้าผมไปเห็นงานที่อื่นแล้วตาอย่างนี้แสดงว่าของศิลปิน ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมปากนิดจมูกหน่อย
ก็จะ ตาโตๆเหมือนตัวเหมือนศิลปินหน่อย
ตา โตโตสูงสูงแล้วก็จมูกนิดนึง
ใช่ครับ
ปากหน่อยแล้วก็ที่แก้มเขามีเหมือนเป็น
อันนี้เหมือนมันก็พยายาม
หลักยิ้ม
สร้างไม่ครับเป็นแค่เป็นสร้างให้เหมือนแบบ
อ๋อให้มันเข้ากับเรื่อง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นอันอื่นก็เป็นหน้าสวยหน้าปกติไปอันนี้สวยนะครับแล้วก็ ลงสีเงินสีทอง เป็น texture ใช้ดินญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นเทคนิคปูนปั้นเลย
เป็นญี่ปุ่นที่พยายามเหมือน
เอามาแปะ
สร้าง texture ขึ้นมาแล้วก็อย่างไอตัวสีไหลๆอะไรเงี้ยครับที่มันไหลลงมาเราก็พยายามสร้างเทคนิคให้มันเหมือนเป็นเหมือนร่องรอยการเดินทางของชีวิตอะไรเงี้ยเป็นสัญญา
อ๋อ
บางอย่างแล้วก็ให้มันไหลตามแบบ ความนูนของสิ่งที่มันขึ้นมา
อ๋อก็คือมีไหลมีอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ครับ
มีความหมายดาวก็สวยเนาะ ดวงดาวคล้ายๆดาวเสาร์ แล้วไอ้ที่ห้อย
ไหนครับ
เครื่องรางที่กลม
ใช่เป็นเครื่องรางแล้วก็จะมีแบบความเศร้า อะไรเงี้ยอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
ๆดีครับดี
ใช่ครับ
ปกติเป็นศิลปินเต็มเวลาไหมครับ
ไม่ครับผมมีงานประจำ
ทำงานประจำแล้วก็มาสร้างสรรค์งานศิลปะทำไมถึงชอบ
ใช่
วาดภาพชอบทำรูปชอบ painting อย่างเงี้ยแล้วเล่าให้ฟังนิดนึง
เออจริงๆก็เหมือนชอบตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบ ถ้าจำความได้ก็อนุบาลประถมอะไรเงี้ยก็เหมือนชื่นชอบอยู่แล้วแล้วเวลาทำงานออกมาเรารู้สึกว่าเราได้รับคำชมจากคนรอบข้างอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออมันมีแรงที่เราจะอยากพัฒนาต่อใช่มันก็เลยแบบมาเรื่อยๆจนเราก็มาเรียนสายนี้ด้วยแล้วก็มาทำงานสายนี้ด้วย
อ๋อ จบด้านศิลปะโดยตรง
ใช่ครับผม
ด้านไหนนะครับที่ไหน
เออศิลปกรรมเลยครับ
ศิลปกรรมที่ลาดกระบังอ๋อก็เลยเรียนด้านนี้โดยตรงแล้วตอนนี้ทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปะไหม
ลาดกระบังครับ เกี่ยวครับผมก็เป็นนักวาดภาพประกอบ
ทำ อ๋อก็คือเป็น illustrator เป็นนักวาดภาพประกอบในไหนในนิตยสารใน
แต่ว่าก็ ส่วนถ้าอันนี้หลักๆก็จะเป็นเหมือนรายการโทรทัศน์ ใช่จะเป็นรายการเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อรายการเด็กก็คือวาดภาพ
ใช่
แล้วเวลาเราทำอย่างนั้นมันต้องทำในคอม
ใช่ครับ
อันนั้นจะเป็น digital art
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่เป็น craft
ใช่
ก็ยังทำอย่างนี้ต่อเนื่อง
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าก็คือไม่ทิ้งความชอบก็เก็บไปแล้วก็ ดูเป็นเอกลักษณ์และสวยแล้วงานดี
ขอบคุณครับ
นะก็ ชื่นชมครับชื่นชม อยากให้คนอื่นนะได้มาชมของจริงบ้างเชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้นิดนึงครับ
ก็เชิญชมนะครับนิทรรศการนี้ก็ แบบนึงนะครับ
จัด ไม่เป็นไรงานจัดที่นี่
เออ งานจัดที่ River City นะครับชั้น
จะชั้น 3 นะครับก็เข้ามาชมได้ที่
3ครับผม
mGalleria นะครับก็ทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลยแหละงานก็หมด
นะครับ
ที่ปลายเดือนนะงานสวยครับขอให้ขายได้นะขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบพระคุณมากครับ
นะครับ ครับขอบคุณครับ